รัฐธรรมนูญปราบโกง แต่ผมดูแล้วมันเป็นรัฐธรรมนูญช่วยกันโกงหรือเปล่า รัฐบาลขึ้นมาก็อ้างว่าจะปราบปรามการทุจริต
ครับ
การยึดอำนาจทุกครั้งก็อ้างว่านักการเมืองทุจริต
เออนี่นี่ข้อหนึ่งฮะ
นี่คือคือผลมาจากเรื่องคือเอาเอาคำว่าคอร์รัปชันเอาคำว่าทุจริตมาอ้างทั้งนั้น
<laughs> ข้อ อ่า ครับ
ผมเองนี่ก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเรื่องการทุจริต แต่บังเอิญเอ่อผมไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณ ไป เพื่อจะป้องกันการทุจริต เพราะว่ากรรมาธิการงบประมาณเราเป็นฝ่ายค้านผมเรียนว่าผมเคยเป็นกรรมาธิการงบประมาณสองครั้งครั้งแรกผมเป็นสสสมัยแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ก็พิจารณางบประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าผมก็เป็นกรรมาธิการงบประมาณ
ครับ
พอมาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ เจ็ดพอชนะเลือกตั้งก็ถูกยึดอำนาจ และมาปีหกสองพอ เลือกตั้งชนะ
ที่เลือกตั้งเลือกตั้งใหม่ในภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนี่นะ
ชนะ หกสอง ปราบโกงเนี้ยผมก็ได้รับเลือกตั้งแล้วก็ผมก็เป็นเป็นกรรมาธิการงบประมาณ เหตุที่เขาเลือกผมไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยก็เพราะว่าเขารู้ว่าผมเนี่ยเคยเป็นอดีต นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร การการเสนองบประมาณเข้าสู่สภาเนี่ยสภาท้องถิ่น กับสภาระดับประเทศเนี่ยครับมันคล้ายๆกัน หลักการระเบียบวิธีคล้ายๆกันต่างกันนิดหน่อย ต่างกันก็แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เหมือนกันหมดการเสนอของงบประมาณจะต้องมีอะไรมั่งจะต้องมีแบบแปลนมีประมาณการมีอะไรให้สภาพิจารณา ว่ามันสูงเกินไปไหมแพงเกินไปไหม ระดับอบตอบตก็ต้องทำแบบนั้น
ก็เหมือนย่อส่วน
ใช่ย่อส่วนลงไปแค่นั้นเองหลักการวิธีการเหมือนกันนะครับฉะนั้นเขาก็เลือกเรียกผมไปเลือกไปเลือกผมไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณปีหกสามเพื่อพิจารณางบประมาณปีหกสี่ เข้าไปฉะนั้นเนี่ยอพอไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณเนี่ย ผมเรียนว่าการทุจริตเนี่ย บ่อเกิดแห่งการทุจริตเนี่ยมันเกิดจากการตั้งงบประมาณสูงเกินจริงการตั้งงบประมาณสูงเกินจริงอาจารย์การตั้งงบประมาณสูงเกินจริงก็เป็นต้นว่าสมมติว่าเราจะซื้อแก้วกาแฟทั้ง ชุดหนึ่งใบหนึ่งอ่าราคาสักสิบบาท แต่ส่วนรายการเสนอมาหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทผ่านสำนักงบประมาณผ่านอะไรมาหมดนะ ออกมาเป็นงบประมาณละหนึ่งร้อยบาท เอกชนก็ต้องการเป็นคู่สัญญาขายแก้วกาแฟที่นี้เพราะมันต้นทุนสิบบาทแค่นั้นเอง แต่ว่าตั้งงบประมาณหนึ่งร้อยบาทไงครับ นั่นแหละคือบ่อเกิดแห่งการทุจริตเพราะมันเหลือกำไรเก้าสิบบาทใครก็อยากเป็นคู่สัญญาอันนี้ยกตัวอย่างราคาให้ฟังฉะนั้นพอเป็นคู่สัญญาเหรอไปเรียกเงินเขาสามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็ให้ ให้อีกห้าสิบบาทตั้งร้อยบาทใช่ไหมขอห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือห้าสิบบาทก็ก็ต้นทุนอีกสิบก็เป็นหกสิบก็เหลืออีกสี่สิบบาท
ก็ก็ก็กำไรคุ้มแล้ว
มันก็เลยแย่งกัน
นี่คือลักษณะที่ ตั้งงบประมาณแผ่นดินเนี่ย
สูงเกินจริงแต่ว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้หมายถึงทุกกระทรวงทบวงกรมนะผมหมายถึงบางกระทรวงทบวงกรมนะครับผมหมายถึงบางรายการฉะนั้นการการตั้งงบประมาณเหล่านี้อาจารย์ลองไปคิดดูว่าเราก็จะได้ยินได้ยินทุกวัน เอ่อไปประมูลตรงนั้นเรียก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่สูงเกินจริงแล้วจะเอามาจากไหนก็เอามาจากการตั้งงบประมาณสูงเกินจริงนั่นแหละเป็นงบประมาณแผ่นดินเราพูดการทุจริตในที่นี้คือการทุจริตภาครัฐถูกไหมครับเป็นเงินของแผ่นดินเงินของหลวง ฉะนั้นเนี่ยพอตั้งสูงเกินจริงมันก็มีการทุจริตฉะนั้นผมเรียนว่าปีนี้เนี่ยกำลังกำลังประชุมอยู่
ก็นี่ เป็นงบประมาณงบประมาณเพิ่งผ่านแล้วก็
เพิ่งตั้งกรรมาธิการงบประมาณ อ่าเพิ่งไม่ไม่ยังไม่ผ่านครับตั้งตั้งกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณ
ไม่ใช่ ตั้งกรรมการวิสามัญแล้วครับครับ
เอ่อเมื่อเมื่อไม่กี่วันมานี้แต่ตอนนี้ก็เริ่มประชุมกันอยู่ฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญคือทางรัฐบาลต้องใจกว้างเปิดโอกาสให้ฝ่ายฝ่ายตรวจสอบก็คือฝ่ายค้านเนี่ยได้พูดเต็มที่ได้ตรวจสอบเต็มที่ โดยเฉพาะทุกกระทรวงทบวงกรมจะต้องส่งแบบแผนและประมาณการให้ฝ่ายค้านให้กรรมาธิการงบประมาณให้กรรมาธิการทุกคนพิจารณาว่าราคาสูงเกินจริงหรือไม่ นั่นคือหลักการงบประมาณของปีนี้ก็คือรัฐบาลเศรษฐาไม่ได้ตั้ง รัฐบาลที่แล้วตั้ง
อ๋อต่อเนื่องมาจากรัฐบาลเดิมที่ที่ท่านได้
ใช่ ถูกต้อง
ไฟมานะจากรัฐบาลเดิม
ก็คือรัฐบาลที่แล้วตั้ง
สามารถติดตามรับชมคลิปอื่นๆผ่านทาง Facebook YouTube TikTok ดรอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม